ต่อเนื่องที่กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ วันนี้นายกรัฐมนตรีและคู่สมรสเป็นประธานในกิจกรรมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคู่สมรสเป็นประธานในกิจกรรมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยมีประธานองค์กรอิสระคณะรัฐมนตรีพร้อมคู่สมรสหัวหน้าส่วนราชการระดับปลัดกระทรวงหรือเทียบเท่าผู้บัญชาการทหารและตำรวจผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานและเจ้าหน้าที่ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานผู้บริหารสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง จากนั้นนายกรัฐมนตรีและคู่สมรสได้ปลูกต้นขนุนไพศาลทักษิณหนึ่งต้น รวมถึงผู้ร่วมงานได้ปลูกต้นไม้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ต้น เช่น กะลาปะพฤกษ์ แคฝรั่ง ชัยพฤกษ์ ปงจันทร์ และสาวสันทราย